เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้รายจ่ายมากเป็นพิเศษถึงแม้จะมีเงินเก็บอยู่เยอะแต่ก็ต้องวางแผนการเงินไว้บ้างเรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องประสบความสำเร็จประสานงานกับคนมากมายอาจจะทำให้เจอความวุ่นวายบ้างแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะคุณสามารถจัดการได้ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นส่วนคนโสดเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยเพราะคุณจะได้เจอกับรักแบบไม่ได้คาดฝันมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินการเงินดวงดีดวงของคุณดีมีรายรับเข้ามาแบบจุกๆแต่ขณะเดียวกันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายควักกระเป๋าอยู่เรื่อยเรื่องของการงานการงานช่วงนี้คุณจะหัวหมุนชุลมุนหนักมากเพราะมีงานเข้ามาทำให้คุณต้องปวดหัวและให้จัดการขอให้คุณใจเย็นๆตั้งสติเอาไว้แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักหากมีเรื่องเคืองใจกันระหว่างคุณและคนรักขอให้ค่อยๆปรับความเข้าใจกันดูทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นคนโสดยังไม่มีอะไรหวือหวาเพราะทุกอย่างตอนนี้นิ่งสนิทสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีรายได้สะพัดเข้ามาเยอะทีเดียวแต่ควรระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะจ่ายเยอะเอาเรื่องเหมือนกันเรื่องของการงานดวงดีสะดุดฉุดไม่อยู่คุณสมหวังและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบเกินคาดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์รักมั่นคงมากไม่ว่าใครก็ไม่สามารถมาทำลายได้ส่วนคนโสดอยู่ดีๆก็มีคนมารักมาชอบแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินสถานการณ์ทางการเงินนิ่งๆเปิดกระเป๋ามายังอุ่นใจเพราะคุณยังใช้เงินได้แบบใช้คล่องตัวไม่ติดขัดเรื่องของการงานมีเกณฑ์เจองานยากงานท้าทายความสามารถให้คุณจัดการในทุกๆอย่างคุณอาจจะต้องใช้ประสบการณ์และความรู้อย่างเต็มที่งานนี้ต้องลุยอย่างเดียวลุยแล้วจะสำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจะมีประเด็นในเรื่องของการถกเถียงกันอยู่แต่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลส่วนคนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามารักมาชอบแต่คุณต้องทำงานแทบไม่มีเวลาสนใจเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปกำลังจะออกผลขณะเดียวกันต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายเพราะรายจ่ายเข้ามาทีละรายการแต่ก็ทีละนิดทีละหน่อยเรื่องของการงานการงานจังหวะดีดวงดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จไปเสียหมดที่เคยยากก็กลับง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยทีเดียวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่ที่คุยกันรู้เรื่องไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะพูดคุยรักครั้งใหม่โดยเฉพาะคนโสดมานานก็จะได้พบรักกับเขาสักที สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้ตอนนี้มีรายได้มากทีเดียวแต่ถ้าคิดอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างจะค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆตัดสินใจเพราะจะไม่ได้กำไรแบบทันทีทันใดเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณยุ่งมากแถมจะไปหวังคนรอบข้างไม่ได้เลยขอให้คุณอดทนไว้อีกไม่นานก็จะดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักเหมือนต่างฝ่ายต่างมีอะไรที่ปิดบังกันอยู่หากไม่เปิดใจคุยกันก็จะกลายเป็นปัญหาในอนาคตส่วนคนโสดยังไม่รู้จะเอาความรักไปมอบให้กับใครเพราะดวงความรักของคุณเงียบมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินน่าอิจฉาคนเกิดวันเสาร์จริงๆเพราะไม่ว่าคุณจะขยับตัวไปทางไหนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเรื่องของการงานดวงการงานของคุณฝืดเหมือนเติมน้ำมันเลยทีเดียวตอนนี้ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักต่างคนต่างเข้าใจกันนี่แหละนิยามของความรักส่วนคนโสดช่วงนี้ยังต้องโสดเพราะคุณยังอยู่ในโหมดของการสร้างตัวจนไม่มีเวลานึกถึงใครดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ